สบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่าฮักทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวพารวยเนาะมื้อนี้เฮาก็สิพาทุกคนมาติดตามตัวเลขแนวทางต่องวดของ ของเซียนกล้วยแดงเนาะว่าทั้งเซียนกล้วยแดงสิมีตัวงวดให้สิมีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดเนาะสำหรับงวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นี้ เอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮาก็ไปติดตามเนาะ ไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันเลยเนาะสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมเนาะกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะ
สวัสดีค่
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ะ
สวัสดีสวัสดีทุกคนเออ
สบายดีพ่อ
ครับ
จ้ะ
สบายดีทุก
พา
จ้ะ
คนทุกคน
FC มาตามตัวเลขแนวทางครับงวดประจำวันที่
สวัสดี
16 กรกฎาคมครับ
เพราะว่าแฟนคลับทางช่องเรียกร้องเขามาหลายค่ะอยากได้แนวทางของพ่อเซียนกล้วยแดงบัดนี้แต่ว่าแฟนคลับทางช่องนี้พ่อเพิ่นว่าอยากได้เบอร์โทรคุณพ่อว่าซั่นพ่อ
โอ้ย มันก็บ่มีแหล้วลูกเอ้ยเฮ็ดจั่งใดเนาะมันจนมันก็บ่มีฮอดโทรศัพท์สิใช้เทิงเรือนก็บ่มีอันใดก็บ่มีเนาะ
อืม
อืม
โอ้คุณพ่อว่ามีโทรศัพท์แม่นบ่ครับ
พ่อบ่ได้เล่นโทรศัพท์เด้อ
บ่
โอ้
FC
เออเอาพี่น้องชัดเจนนะคะเนาะคุณพ่อเพิ่นบ่มีมือถือพี่น้องคะ
ถ้ามีหยังกะ
อยากได้บ่พ่อ
โอ้ยก็อยากได้นะผู้ใดมีใจเป็นกุศลก็ยินดี แต่ก็คันมาคือเป็นการมีการตอบแทนเราก็บ่อยากได้
อืม
อ
ครับผม
เออคันมีการเป็นการอยากได้แต่นั้นนี่ค่าตอบแทนจั่งซั้นจั่งซี้เราก็บ่เอาคันให้มีใจเป็นกุศลโอ้ยยินดี
ืม
คันให้ด้วยความเสน่หาด้วยความบริสุทธิ์ใจกะ
เออคันจั่งซั้นพอเอาอยู่
โอ้ยพ่อบ่มีโทรศัพท์ใส่ FC ครับ
เออ
FC ก็ขอเบอร์โทรพ่อมาว่า อยากได้เบอร์โทรพ่ออยู่นะพ่อ
อืม มันก็บ่มีให้เดะเฮ็ดจั่งใดเนาะเราก็บ่มีโทรศัพท์
เอา
บ่เป็นหยังพ่อเดี๋ยวให้แฟนคลับเพิ่นถืองวดนี้แล้วพ่อ
เราก็ อืม
ได้แท้แล้วพ่อโทรศัพท์นี่ให้เพิ่นหมานำก่อนพ่อแนวทางตัวเลขงวดนี้พ่อต้องเพิ่นมาบอก
แนวทางตัวเลขงวดนี้คุณพ่อได้เฮ็ดไปพ่อ
เฮ็ดแล้วแต่เราเราเฮ็ดมาเรียบร้อยหมดแล้ว
ยังไม่มีเลยบอกพอได้ยินในคลิปไปถาม
ครับ
แต่มันคือแตกต่างกันกับหมู่แท้ซั้นเดะเดี๋ยวนี้มันคือยังบ่ไปนำกันกับของเซียน
ดัง ๆ เพิ่นบ่พ่อ
ดัง ๆ เขาเจ้าแท้คือไปทั่วทิศ
ห้วยพ่อก็ดังอยู่นี่ล่ะ
คือไปทั่วทิศทั่วแดนแท้ซั้นเดะเดี๋ยว
การดัง ๆ นั่นนี่ล่ะบ่หนึงบ่มา
อืม
บ่เป็นหยังพ่อเอาตามสูตรเฮานี่ล่ะ
บ่เป็นหยังพ่อก็สูตรของเฮาหั่นล่ะพ่อ
คือสูตรของพ่อนี่มันมาสูตรมาตามล็อกเนาะคันถ้ามันเลขหนีล็อกก็ถือว่าพลาดไปเลย อันที่เลขเข้าล็อกนี่มันสิบ่ไป
อืม
มันสิบ่พลาด
ครับ
ก็คือเอาสูตรตามล็อกของเฮาเลย
เออบ่แม่นเลขความฝันเดะบ่แม่นเลขความฝันบ่แม่นเลขไปหาเจาะนำต้นไม้ต้นไหลมาหั้นดอก
อืม ว่าแม่นไปหาจอดต้นไม้ที่พ่อ
เออ
บ่ได้ไปเอาแป้งรูปเนาะพ่อเนาะ
บ่
เป็นเลขสูตร
โอ้
เป็นเลขสูตร
คำนวณเนาะพ่อเนาะ
เออ
คำนวณ
โอ้ยเอาพี่น้องอีพ่อเว้าชัดเจนบ่ได้ไปหาจอเอาน้ำต้นไม้ว่าซั่นพี่น้องออกจากมืออีพ่อนี่ล่ะเนาะพี่น้อง
เอาครับ
คำนวณออกมาเนาะ
บัดนี้เลขพ่อนี่มีเลขวิ่งบ่คะพ่อเฮ็ดเลขวิ่งนำบ่
บ่ บ่เราบ่เฮ็ดคืออยู่ในหั้นมันเป็นบนล่างหมดเด้ออยู่หั้น
เออก็คือว่าพ่อสิเจาะให้เป็นบนเป็นล่างเลย
ออก เออ
แล้วงวดนี้ชุดสามตัวสิได้แบบเก่าบ่พ่อ
ได้ได้แบบเก่าคือมันมีมีลงตัวเท่านั้นล่ะ ที่พ่อเฮ็ดไว้นั่นล่ะ
โอ้มีแค่ลงตัวที่พ่อเฮ็ดไว้เนาะ
อืม
อืมเอาพี่น้องเดี๋ยวนะคะ พูดคุยกับคุณพ่อเพิ่นนะคะอ่าเดี๋ยวรอแอดเขียนก็เด้อพี่น้องเด้อแนวทางนะคะ
เอารอสักครู่นะครับเด้อครับให้แอด
เพราะว่าตัวหนังสือคุณพ่อ
แนวเขียนก่อน
ตัวน้อยนะคะ เนาะบางคนก็ว่านะคะ อยากได้ตัวหนังสืออีพ่อเองเด้ว่าซั่นสิได้ซักซิดพี่น้อง บางคนก็ว่าอีพ่อเขียนตัวน้อยจักแอดสิเฮ็ดจังไดบาดนี้พี่น้อง
ให้ญาติเป็นผู้เขียนเพิ่นว่าตัวงาม
อืม
แม่นบ่พ่อ
อืม
แอดนี่คิดยากหลายผู้หนึงก็ว่าอยากได้ตัวหนังสือพ่อผู้หนึงก็ว่าอยากได้ตัวหนังสือแอดป่านนี้จักสิเฮ็ดจังไดบาดนี้
อืม
เอาโซ่ทั้งสองเลยเนาะพ่อเนาะ
อืม
ก็แนวทางของพ่อพึ่งพึ่งพลาดงวดที่ผ่านมาเนาะพ่อเนาะ
มีมีพลาดงวดเดียว จั่งใดว่า
โอ้พึ่งพลาด
พลาดหมดในล็อกเลย ล็อกสามตัวก็พลาด
มัน บอกง่ายๆมันหนีหลอกมันบ่พอ
เออ
มันหนีหลอกเนาะ
อืมเลขนี้นี้ล็อกไปเลยเนาะพ่อเนาะ
เออเลขนี้ล็อกไปเลย
โอ้พึ่งมีงวดแรกที่ว่านี้ล็อกไปเลย
ล็อกตัวเดียวเคยยืนมาตลอดล็อกตัวเดียวนั่นพลาดไปอีกมาก็เอาไปจับใส่ล็อกสองตัวล็อกสองตัวก็พลาดไปอีก
อืม
บ่เป็นหยังพ่อ
เออมาจับใส่ล็อกสามตัวยังพลาดอีกสามตัวยังขาดไปเลย
แก้ใหม่ครับ
มันบ่มีเลย
โอ้ล็อกสามตัวนี้ก็เตะหนีเลยพ่อบ่มีเลย
แก้ใหม่
เออ
โอ้ก็เป็นจังซั่นคือพ่อเลขงวดตรงนึงหั่นบ่เป็นหยังพ่อเอาไม้แก้มือเฮางวดนี้
ก็ จังว่าแต่หมู่ว่าแล้วอันแต่หมู่ซุมเดียวกันก็โอ๊ยแต่เราบ่ถือมาเป็น10งวดแล้วล่ะเราก็ยังลงอยู่ว่าซั่น
โอ
ครับ
หมู่ก็ได้
้
อืมบ่เป็นหยังพ่อ
ว่า
อืม
เป็นแนวทางพ่อเป็นแนวทางบ่เป็นหยังค่ะ
เออ อืม
เพราะว่าเลขพ่อนี่ก็บ่หลายคู่แฟนคลับเพิ่นอยากได้นี่ย้อนว่าเลขพ่อนี่ก็บ่หลายคู่แม่พ่อเพิ่นว่าซื้อง่ายนะคะเนาะ
มันก็ อืม
เอางวดนี้แฮ่งหน่อยกว่าเก่าพี่น้องเป็นชุดบนล่างเลยนะคะในนี้มีเน้นบ่พ่อนี่
บ่คือบนล่างไปเลยอยู่หั้นคันออกก็ออกอยู่หั้นเลขงวดนี้คันคันบ่หนีล็อกออกในหั้นเลย
อืม คำว่านี้ล็อกออกออกออกในนี้เลย
อืม
ในที่เฮาเขียนนี่เลยเนาะพ่อเนาะ
อืม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ เอาอันนี้ถือของอีพ่อบาดเอาผู้ใดอยากได้เทิงของพ่อเทิงเงินผู้ใดอยากได้เทิงของคุณพ่อนะคะ
อันนี้ของพ่อเด้อนี่เด้อ
ผู้ใดอยากได้เทิงของคุณพ่อนะคะแล้วก็ของแอดนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้องคะ
เอาครับแคปหน้าจอไว้ครับ FC เฮาครับนี่แนวทางตัวเลข ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 นะครับ คุณพ่อเซียนกล้วยแดงนะครับ เป็นบนล่างเด้อครับย้ำว่าเป็นบนล่าง
แต่บ่แม่นกลับ
ครับ
บ่แม่นกลับ
ย้ำว่าเป็นบนล่างนะครับ ชุด 3 ตัวบนนะครับ คุณพ่อฟันไปที่ 277 นะครับ และกับพ่อประกบคู่ให้มี 2776 แล้วก็77 นะครับ อาแคปหน้าจอไว้ครับ FC เฮ้าครับ พิจารณาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวด ประจำวันที่ 16ด้วยครับเด้อครับ แนวทางตัวเลขของพ่อกะ
บ่เหลือเดี๋ยวซุมเขามาขายเราเบิ่งแล้วเด้อ
มีโค้งสุดท้ายอีกบ่พ่อ
อืมตัวตัวใดพ่อบ่มีขายแล้วอยู่นี่
บ่ บัก27
สองเจ็ดนี่บ่มีขายแล้ว
เออ
เอาบัดนี้ เป็นเลขดังมาจังไดเนาะพ่อของเจ็ดเฮาคือบ่มีขายแล้วบัดนี้พ่อ
จาก นอกจากหมู่ซุมอื่นที่เขามา
คือคือว่าลอตเตอรี่หรือหยังเขามาเดี๋ยวนี้บ่มีขายแล้ว
เออ มาเขาเหมาไปหมดแล้ว
โอ้คือเจ้าหมอไปเบิดแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อืม
อืมเอาพี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะแต่ว่าเขตพื้นที่นี่นะคะสองเจ็ดไม่มีขายแล้วเด้อพี่น้องคะสองเจ็ดบ่มีขายแล้วเลขของคุณพ่อเซียนกล้วยแดงนะคะเนาะแนวทางงวดนี้นี่ขันแม่นมากคือแตกในล็อกเลยแม่นบ่พ่อ
อืม
บัดนี้สามโตวนี่ แฟนคลับเพิ่นนี่ก็สิถามอีกว่าเป็นหยังพ่อคือได้มาแค่
ซุมอันเลขที่เป็นหลักร้อยนั่นมัน มันบ่สามารถสิออกมาได้ มันก็เลยมีแต่สอง
โอ้แฮงว่าหลักร้อยมีแค่สองตัวเดียวงวดนี้นะ
อืม เออ
อ๋อค่ะค่ะบัดนี้คันสมมุติว่าคนบ่มักสองเจ็ดเจ็ดนี่เอาสองสองเจ็ดสองสองเจ็ดหกนี่ได้บ่พอ
ได้ได้คือเก่า
ได้คือเอา
เออ
ก็เอาสองเจ็ดกับเจ็ดหกนี่ จับหลักร้อยคือสองใส่ได้เลย
เออ
เอาเอาพี่น้องชัดเจนเนาะคะเนาะ
แต่อย่าลืมว่ามันเป็นบนล่างเด้อแต่บ่เป็นเลขกลับเดะ มันบ่แม่นเลขกลับคือเล่นบนล่างได้
โอ
บทล่างแต่ว่าบ่ต้องกลับแม่นบ่พ่อ
้ ตรงตรงๆแม่นบ่พ่อ
เออ เออบ่ต้องกลับ
โอ้เน้นไปที่ตัวตรงเลยบ่ต้องกลับ
อืม
อืมเอาพ่อขอขออันกระดาษได้พ่อสิเขียนให้เพิ่นตรงๆ ไม่ต้องกลับนี่นะนี่ค่ะ
อืม
เขียนให้แม่แป๊บนึง
เอาครับนะครับย้ำอีกรอบหนึ่งเด้อครับ FC เฮาครับ ตรงๆไม่ต้องกลับนะครับ คุณพ่อบอกว่าตรงๆไม่ต้องกลับแนวทางตัวเลข
บนล่างตรงๆบ่ต้องกลับเนาะ FC ทุกคนเนาะ
อืม
ค่ะ เพราะว่าก็คือจังเว้าอธิบายพี่น้องคันสามตัวนะคะ อยากมาจับใส่สองเจ็ดกับเจ็ดหกก็คือ หลักร้อยนะคะสองเนาะพี่น้องเนาะ
เราว่ามันแม่นแล้วล่ะ 277เออเราว่ามันแม่นแล้ว
แม่นเหรอบ่พ่องวดนี่ ตัวใดก็พ่อบอกแห้งๆ
277
สองเจ็ดเจ็ด
สองเจ็ดเจ็ด เป่าบ่พ่องวดนี่
เออ
เลขสิมาเบิ่นบ่
สิมาเบิ่นงวด
อืมเอาพ่อเพิ่นว่าแม่นคักแล้วพี่น้องสองเจ็ดเจ็ดนี่แหละว่าสั่นพ่อเพิ่นว่านะคะเนาะเอาพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะเอาสุดท้ายนี้ขอขอบคุญขอบคุณพ่อเด้อค่ะ ที่แบ่งปัน
อ๋อโชคดีโชค
ครับ
แนวทางนะคะเนาะ
ดีทุกคนโชคดีทุกคนทุกคน
ขอบคุณขอบใจหลาย ๆ เด้อพ่อที่เอาตัวเลขแนวทางมาฝากมาต้อน FC เนาะ
จ้ะ